กราบทักทายสบายดี
สบายดีครับ
เออ
บัดจีพอ
เออสบายดีสบายดี เอฟ ซี นำเนี่ย
เอฟ ซี นำ
สบายดีซีเด้อ
เออ เอฟ ซี ใช้ฝากฝากคนเบิ่งแหน่
ซีป่ะ
เออ
ก็เปิดผมมาช้อนเนาะ
แม่นๆ
เปิดมาจีพองเด้อซีเด้อ บ่ช่องมาจีพองคนไหนป่ะ
อืม
ทุกคนฝั่งไทยฝั่งลาวประเทศนอกเด้อ
อืม
อืม
อเมริกา ไต้หวันเด้อ
อืมมีแต่บานน้ำเนาะ
อิน เออนั่นอินเดีย
โอเค
อิสลามเด้อ
โอ้อิสลามอีก
เออ
เพิ่นสิฟังเฮาเข้าใจบ่เนี่ย
เบิ่งเข้าใจเข้าใจดอก
ฮะ เข้าใจบ่อิสลามอันไหน
เออเข้าใจ
โอ้ อ่ะทักอ่ะบอกแนะแนะนำตัวแหน่ชื่อหยังเจ้าน่ะชื่อหยังสบายดีชื่อหยัง
ไอ้สามเนี่ย บุญเกิดห่วงเด้อพี่น้องเอ้ย
เออ
บุญเกิดห่วง
บุญเกิดเฮือ
คนปะโก้บ่งามหรอกเว้ยคนขี้ไล่คนคมคามพี่น้องเอ้ยเออ
เอ
เออ้
ยบ่เกิด
เออ
บุญเกิดหนูเฮืองเนาะ
เออห่วงเออ
มันเกิดห่วง
อืม เจ้าเป็นคนบ้านใดเจ้าน่ะ
มีคนมาโคกก็เจ้าเหมือนแหละ
เออบ้านเดียวกันเนาะ
ว่าเดียวกัน
เออ
บ้านโคก
มันโคกเลย
เมืองหยังเจ้าน่ะ
มึงจะพ้นบ่
ฮะ
มึงจะพ้นบ่
เออ
อุทุมพร
มึงจะพ้นบ่
อุทุมพรเอาดีๆ
ไอ้ดิ
แขวงหยัง
เขตสะพานเขต
โอเค ไปใช้กับบุลงแล้วแบบนี้
เออ
เออ
ไปใช้กับบุลงแบบนี้
เออ
เออถ้าว่าไปไกลเฮาบ่จักเพิ่นว่าเจ้ามาใช้ก็บอกเพิ่นโลดเพิ่น
เออ
เดี๋ยวเพิ่นก็มาส่ง
อืม
เออ
เด้อ อืมเจ้ามาหยังเจ้าน่ะ
บัตรลาแตงชุบแดงมุสลิให้รัด
ได้หยังแน่
แต่น้ำพริกไก่มันทมแหละ
ปิ้งไก่อีก
เออ
ปิ้งไก่มาทางไหนปิ้งไก่
ให้ร้าน
ปิ้งไก่น้อยบ่ มาแต่ตลาดนัด
ตลาดนัด
เบิดเงินเท่าไหร่มื้อนี้
เออโอ้ยเบิ่งเงินกับลาเงินคำบ่มี พี่น้องเอ้ยยังมีเงินเขามันจนว่ะ
ฮะ บ่มีเงินคำเอาคือซื้อได้แถมปิ้งไก่บัด
เออจน ซื้อเงินกี่พันแล้วซื้อนี่
มีอยู่หักบ่หลายสิดอก
มีหาบ่หลาย
เออได้นั่นแล้วเนาะเออ
ว่าว่าปลูกมันอยู่
มันก็เพิ่นให้ไปให้รับแสน
เบิ่งเบิ่งคอยสิสบายดีบัดนี้เอ้า
เออ
เออ
กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อพี่น้องเนาะ เอฟ ซี เมื่อสู่ขู่สู่คนบ่ว่าอยู่ฝั่งลาวหรือฝั่งไทยเนาะหรือว่าอยู่ต่างประเทศพ่อพี่น้องเอ้ย หรือว่าสหรัฐอเมริกาคือว่าเนี่ยเนาะ
อืม
<laughs> ก็ยินดีเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวสีพอง Channel คือเก่าอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะโดยมื้อนี้ก็ มาพบพ้อกับ
สบายดี
อ่าลูกพี่ใหญ่เนาะเออสบายดี
สบายดีสบายดี
ลูกพี่ใหญ่ตอนยังน้อยอะป้าเป็นหัวหน้าเลยเนี่ยหัวหน้าบ่าวสีพองเลยเนี่ยเนาะ มัก
หัวหน้าหัวหน้าเด็กน้อยบ่
หัวหน้า
หัวหน้า
<laughs> มักยังมักหาไปหายิงเนาะยิงเกี่ยวกับปอมเนาะ
นี่ก็บอกมันก็บอกมึง
เออแล้วก็
เพิ่นเด้อ
มักซื้อไก่เนาะซื้อไก่น้อยไปตีกัน
นี่ก็ตีเด้อ
อย่างน้อยเรียกไก่ตีเนาะยังเลี้ยงอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ยังมีอยู่กันต้องเคย
น้องเคยไก่เจ้าบ่มีติ
เออ มีแต่กันน้อยสั่งปั้นปั้นเนี่ยนะกำลังไง
ไก่ไก่ตีบ่
กระจุกเลย
หืม
กระจุกเลยกระตีได้มันเลย
ยังช่างกับปั้นนี่เนาะตัวใหญ่บ่มีบ่บ่แบ่งให้บ่
มันมีอยู่ไง
ตัวแบ่งบ่แบ่งให้บ่
มันหลายก่อน
บ่แบ่งให้เพื่อนบ่
มันหลายก่อนหลายก่อน
โอ้ยมันยังบ่หลายติ
หลายก่อนมันยังหลายยังแพ้เลยมันยังเคยพื้น
เพิ่นมักไก่ตีกันเด้เนาะ
มากระต่อบัดเนี่ยจะหาจะหากระต่อบัดเนี่ย
มักไก่ต่อเด้ เปลี่ยนใจแล้วบัดนี้
กระตีก็มีอยู่กระต่อก็มี
เป็นจังไดได้เมียได้ลูกได้เมียแล้วบ่นี่
ยามให้เจ้าของยังอยู่
ยังอยู่
ยังอยู่
บ่อยากได้ติ
หาผู้ใช้หาผู้ใช้เด้อบ่เนาะ
ฮะ
หาผู้ใช้บ่ได้บ่
หาผู้ที่ใช่
เออที่ใช้
ยังบ่มีผู้ที่ใช่ดิ
มันยังบ่มีเลยฮะ
โอ้
ใช่นะคือว่าใช่หยังเจ้าใช้เพิ่นดีบ่หรือว่าเพิ่นใช้เจ้า
ย เออ ใช่แบบใดบัดนี้
เนี่ยค่ะ เบิ่งมันยิ่งไม่มีหลายเหลี่ยมพี่น้องเอ้ยมีหลายเหลี่ยมมี
แบบไหนบอกบอกเพิ่นบอกอัน เอฟ ซี ได้บอก เอฟซีเออ
ซีเด้อมันยิ่งมันมีหลายเหลี่ยมมันยิ่งนะ
โอ
แบบใดเด้บัด
มันตัว้ตุ้มมันยิ่งมีหลายเหลี่ยมนะ
โอ
อืม
คนมันต่างกันนะพี่น้องเอ้ย
้ เจ้าเคยผ่านมาแล้วบ่
คน เคยผ่านมาหลายคนแล้ว
อันที่ว่าตัวต้มนะ
เออ
โอ้
ผ่านสามสี่คนนะ
อ่านฟังเด้อพี่น้องเอ้ย
เคยมีประสบการณ์แล้วเนาะ
เพิ่นมีประสบการณ์
ประสบการณ์นะ
ผ่านหาสิคนคือใช้เมียหลายจักนี่บ่จักมีจักคน
บ่ได้สองเมียแหละตอนนั้น บางนึงก็
คือไวโสดซะตอนนี้
โสดปลาเมียหลายปีแล้ว
ปะเมีย
โสดเลย เมียป้าแบบเมีย
เอ้า
ปลาปลาเมียหรือเมียปะ
สรุปแล้วจังใดนี่
เมียไปป้าแบบน้องไง
เออเมียปะเจ้าเฮ็ดหยังเพิ่นน่ะไปตีเพิ่นดิ
เออ จิตีเหรอไปตีจังหวะไปป้า
เจ้าสู้เจ้าสู้
เมีย
เจ้า เจ้าครับเจ้าชู้ปะจ๊ะ
โอ้ไปชู้หรอจะชู้หรอ เขาอยู่น้ำเนี่ยกลุ่มกลางเขาเนาะก็ไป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 ป้าเลย
อืม บ่กุ้มเขา
กลุ่มเขาเขาไปอยู่น้ำ
เฮ็ดได้จังบ่กุ้มเขาบัดนี้
กลุ่มกลางเขาไม่เงินค้ำเขากะลาไม่ง่ายไป
อื
ลาสัมปิมีอะไร
ม ถึงเมียท่าดิ
เวลา
โอ้เฉพาะจะหมอเมียซะเนาะยังอยากได้อีกอยู่ใช่ไหมนี่
ไล่อยู่
โอ้ยเนาะ
มาชิมาแล้วอยู่อยู่ก่อนไป
อยากอยากได้บ้านไหนบัด
น้ำมาจักได้ก่อน
หืม
บ่ได้ใจอะนะ
ในใจอยากได้บ้านไหนบัด บ้านไหนก็ได้
ประเทศใด
พูดแล้วนนทองพำพูดแล้วไปไหม
บ้านหนองพำ
พูดแล้ว
คือว่าเปิดใจหาบ้านหนองพำพ่อได้ไปพ่อได้บ่สาวบ้านหนองพำ
เออนี่ไง พ่ออะไรเบิ่งก็นั่นแหละสาวน้องพำ
อืมงามงามบ่งามบ่
สายห้าง บ่งามไหลทักไล่ทำทำนี่
สักลายอีกโอ้
โหดเลย
ย
โอ้ยยอมเลย
เห็นเจ้าลงในเฟซคืองามไม่ใช่
นะ
ผู้สาวไผนี่
สาวบ้าน บ้านบางนาวเลย
อ๋อคือว่าจะเพิ่นเจ้าสู้แล้วฟังก็คักแล้วนี่
โอ้
ไม่จะสู้หรอก
เจ้าสู้แล้วสาวบ้านนั้นบ้านนี้จักเบิด
จักเบิด
บางนาว มันตัดชมกับนี่มัน
ฮะ
โอ้บ้านตาดสูง
ตัดชม อ่านบางชื่อเขาเลยแล้วเพจมุกก็เปิดก็เปิดใจอะไรเปิดใจไหม
อืม
ก็เปิดใจว่าปิ้งมาหาเอา
โอ
เปิด้ใจว่าภาษาเปิดใจได้
คือว่าเจ้ามาเปิดช่องนำบ่
อืม
ฝากฝากฝากเพิ่นติดตามเด้
ฝากซ่องเด้อ
เจ้า
มาบุญเกิดห่วงแน่
อืม
ซ่องจะแนวเด้อแนวแนว
อืม
จะแน่บ่
ที่ไหน
ถ้าถ้าเพิ่นบ่ติดตามเด้
ติดตามบอก
กูเพิ่นเด้กูเพิ่น
นะครูครูแล้วมึง
กูเพิ่น เป็นหยังน่ะ
นะ
ถ้าเพิ่นบ่ติดตามเจ้าสิว่าเออ
ติดตามเด้อช่องมาบุญเกิดแน่ป่ะ
ถ้าเพิ่นบ่ติดตามเด้
เออ
เป็นจังได๋ถ้าเพิ่นบ่ติดตาม
ติดตามแล้วก็ยะ ติดตามเนาะเราไปเขาไม่จะไม่จะหัวความเนี่ยเขาเยอะ
เนาะบ่
ทักทายสไปเดอร์พี่น้องเลยผมติดตามช่องเลยเด้อ
บ่ติดตามก็อย่าเนาะบ่ติดตามก็อย่าเนาะ
เออเยอะ
เออบ่ยัง
ไม่ได้ก็เอาเงินเลยเขายาอะไรคนเนี่ยเขายาอะไรคนเนี่ยแต่บอลเนี่ยก็ยาอะไรเราอะยาอะไรเรา
ฮะ อย่า ไผ
แต่บอลบอลเนี่ย
อย่าหยังอ่ะ
แต่คลิประยะอะไรเรา
โอ้เป็นหยังเพิ่นก็อย่าเนาะ
มันเสียเงินหลายเรา
เออเจ้าบ่ยันเสียเงินหลายติ
ผู้บัตรบอล หมดเสียแล้วถ่ายเขา
เออ
ถ่ายรีวิวอยู่
โอ้ยลงคลิปก็เสียเงินเด้
เสียงกันบ่กี่ไป
เสียเงิน
เสียแล้วเนาะลูกพี่
เออ
เสียเงินผู้ใดบ่แม่นว่าบ่เสียเงินได้ลงคลิปน่ะ
เออ ไม่บอกเคยเนาะ
คำเจ้าลง YouTube คือแต่ละมื้อก็เสียอยู่ก็เสียเน็ตเจ้าหั้นแหละก็ธรรมดา
เออ
เสียนิดเนี้ย
ถ้าลง YouTube มันเสียเงินหลายเด้หัวหน้าเอ้ย
นี่อะไรบ่
โอ้ยเสียเงินหลาย
เออ
สิบพันพู้นแหละ
อีกพันดิ
คลิปหนึ่ง
อีกหนึ่งดิ
อืม
อืม
คลิปหนึ่ง สิบพันจะลงเป็นย่อคลิปใช่ปะเนี่ย
ด่ามันเนี่ย เรื่องด่ามันเนี่ย
อืมเจ้าให้ไผตั้งช่องให้นะ
ไม่ว่าสีเพิ่นนะ
อืม
นี่ไม่ใช่เป็นเป็นเอาวีตั้งให้ตั้งตั้งเป็นเป็นวี
เดี๋ยว
ที่ตาจ้องมันอยู่มัน
ติดตามให้ข่อยอยู่บ่เจ้าน่ะ
ตาจ้องอยู่ ที่ตามอยู่
ติดตามใหม่แล้ว
ช่องฮะ
ติดตามเนาะ
ติดตามเนาะเห็นช่อง
ติดตามเมียนได้เด้อ
เออ
ทีมงานเราได้นี่
อืมติดตามช่องข่อยเด้อ
นี่บอกเขาบอกนั่นแหละให้มันด้วย
อืม
ให้มันด้วย
เออเห็นเยอะเจ้าอัน ข่อยอันให้ฝากช่องให้นะ
เออ
อืม แล้วก็ฝากอันให้
ช่องมาสีเนาะ
ฝากคนที่เขามาเบิ่งใหม่ให้ติดตามข่อยนะ
อืม จะเปิดเขาเขาเป่าสิพ้องเด้อ
เออ
เบิ่งแน่ให้ชมให้ชมเป่าสิพ้องคนแน่ป่ะ
อืม อืม
ขอให้รับไปด้วยเด้อ
ช่วงนี้ยอดวิวมันตกเด้บอกบอกบอกแน่ยอดวิวข่อยตกช่วงนี้นะ
ช่วงนี้มันดีเป็นพันตุกอ่ะ
อืมฝากฝากฝากเบิ่งแน่
ฝากเด้อไอซีเด้อ
อืม
ฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะเบิ่งเนาะประเทศนอกอเมริกา
อืม เออ
และไต้หวันเนาะ
อืม
ต้องคลิปเบิ่งแน่ป่ะ
ฮะ
จะเปิดเขาเป่าสิพ้องเด้อป่ะให้รับไปด้วยเลยป่ะ
ถ้า ถ้าเพิ่นมาเบิ่งเลยจ้ะ
เออ
ถ้าเพิ่นมาเบิ่งเลยจ้ะ
เบิ่งแน่ป่ะเนาะ
เออ
อย่าจะทำร้ายป่ะ
เออนั่นแหละอย่าจะลามหลายเบิ่งกันแน่จ้ะเออ
เอ้ยอย่าทำร้าย จะเปิดห้อง
เออเออ
เขาเปิดสิพ้องคนแน่อย่าจะทำร้ายพวกซีเอ้ย ซีเนาะเพิ่นเนาะซีไทยเพิ่นเนาะอีกทีเนาะ
อันว่าเรื่อง อันกระแสตัวอันสาวลาวตัวหนุ่มไทยนี่กำลังมาแฮงจะจักอยู่บ่
อยากอยู่อยากอยู่
บ่แม่นไดสาวนิงบ่แม่นน้องนิงได
เออ
ผู้ใหม่อีกได
ผมไม่วะ ถ้าเราตัวไทยเอ้ยจะตัวเขาเด้อไทยเด้อจะตัวเขาร้ายป่ะไทยนะคิดบาปเขาแน่ป่ะ
อืม อืม
เขาทุ่มเงินให้อะไร
อืมฝากเด้อ
ตัวเราร้ายแบบไทยพี่น้องเอ้ยมามันเกิดห่วงแล้วเนี่ย
ฝากถึงหนุ่มไทยแน่ว่า
ฝั่งไทยนุ่ม
ฝากถึงบักฝากถึงหนุ่มไทยว่า
ฝั่งตรงน
เอุ่อ
มไทยเด้อ
ระวังให้ระวังแล้ว
ให้ระวังแน่
อืมผู้สาวตัว
บ่ให้เชื่อ
ไอ้สาวลาวตัวให้ระวังแน่ป่ะ
บ่ให้เชื่อสาวลาวง่าย
เออ
จะเชื่อชาวลาวง่ายได้ป่ะ
เออ
คือมันเกิดในถึงตัวมันตัวอะไรป่ะ
อืมแต่
จะเชื่อได้ป่ะ
แต่ว่าบ่เกิดยังโดนเลย
อืม
โดนชาวเชื่อจะเชื่อได้ป่ะ
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยสิให้พื้นพื้นนึงพี่น้องเอ้ย
ฮะ
สิให้พื้นนึงป่ะภาษาวันขี่ม้าเมื่อกี้
ซื้อสินในผืนหนึ่ง
ชื่อสินพื้นหนึง
มาเสียเอาเอาตัวเชื่อเลย
อ่าแบบแบบเดียวกันนั่น
ฟังไปฟังมาโอ้ ยฟังไปฟังมาให้ก็ภาษาเนาะเจ้านี่
สื่อตัวสินพื้นนึง จับลูกตะแก
หึ
ลาลาทางเพื่อนนะ อาสาเพิ่งเพิ่นแหละเพิ่งเพิ่นเลยเพิ่งเพิ่นแหละ อาสาเพิ่งเพิ่นตัว
เดี๋ยวเพิ่นโทรมาว่า
ตาม
ข่อยบ่ได้ตัวเด้เจ้าตัวข่อยเจ้าสิว่าจังได๋บาดเพิ่นเห็นในคลิปเด้
นะ
สิเกตโต
แม่นบ่เจ้าสิแก้ตัวจังได๋บาด
แกว่า
ฮะ
ข้าเขาหัวได้เลย
อ่ะผัวเลย
อืม เออ
คือฮู้บัด
อ่ะ ตามนั้นอันดับเขื่อนเอาผัวแล้วบ่เอาผัวแล้วเหรอแต่พึ่งพึ่งบ่
อืม อื
ตามช่องมันบ่สิจะเปิดของเขาไปสิพ้องเด้อ
ม อืม
ให้ให้ชมแน่ป่ะ
อืม
ให้ดูเนี่ย ยังไม่เป็นตกเลย
เป็นจั่งใดครอบครัวเจ้าถามเรื่องครอบครัวก่อน
ก็ครัวก็อยู่อื่นเยอะกินเนี่ยตำหงมาเนี่ย
อยู่กันกี่คนฮะ
อยู่อยู่กับหลานนะสี่คนเนี่ย
สี่คนมีไผแหน่บอกแนะนำมา
สี่คน น้องเคยใครอยู่ผู้อยู่หุ่นบ่เป็นทหารนั่นเคย
โอ้
น้องสาวก็เป็นครูบ่
โอ้โอ้พ่อแม่
ผมเองอยู่นะ
เจ้าเป็นหยังเจ้า
เจ้าเป็นหยัง
ก็อยู่ผู้เดียวนะนอนอยู่ผู้เดียวมันน่ะ คอยส่งมาหาเจ้าเห็นบ่ช่วย
เห็นเห็น
นางสมดีมันก่อนมันนางสมดีหาหน่อยแล้วว่ะ
ฮะ
มันแล้วว่ามันน่ะ ส่งมาหาเจ้ามันแล้วคลิปเลย
ตุกตุกตุกน้อย
ตุ่มน้อยหน้าไหนเตะมาเตะมาตุ่มน้อย
เออนึกว่าห้าน้อย เออ
ถ่ายมัน แต่ต่อราคามันห้าร้อยเออบ้างไงวะ
ห้าร้อย
เออโหห้าร้อยโหมันน่ะ
ชื่อแพงแท้ตัวน้อยช่างกับปั้นยังไงก็ได้
ขาดตื้อ เออ
โอ้ยตัวน้อยชื่อห้าร้อย
จากมื้อเลยสิไปหน้าแหละมื้อใดสิไปแล้วสิให้เว้าสิพ้องโทรบอกแล้วก็เจ้าก็คั่วไก่เมี่ยน
อืม หรือว่าหนูวาย
ตัวใหญ่เติบได้ เออหนูวายก็ได้ก้อยเอาหรือว่าคันบ่มีหนูวายก็แม่นไก่
ไปบ่ไปหาหนูวายบ่
ไปอยู่
ฮะ
ไปอยู่หนูขาวคิดแล้ว
อืมพาไปใช้กันหน่อย
ตั้งหน้าอยู่ป่ะ
จักนะ
อืม
อืมไปมันอยู่ตะกี้กะ สิบ่จัก เนาะ
ไก่ก็บ่กับบ้านพุทธศิลป์
ใกล้ยอมสินอยู่
โพน
เด้อชมคลิปของจะเปิดของเอาใบสิบอกเนี่ย สาวลาวใต้เด้อชมคลิปเพิ่นแน่ป่ะเพิ่น นี่มันตกป่ะ
ก่อนใช้เรื่องครอบครัวเจ้าน่ะ
เอ้อ ครอบครัว
อืมรวยบ่หรือคือจนนี่
ก็จนแน่ บุ่มมันขายมันกับมันมันบ่งาม
คือว่าเฮ็ดมันเฮ็ดสวนยังว่ามันจนอยู่
มันบ่งามจนได้ จนมา
จนจนแบบใดน่ะ
ถูกถูกจ้างแล้วเพิ่นช่วยที่ข่าวสารได้บ่บ่ใช่เพิ่นช่วยอยู่
ไผช่วย
บ่เวียงใช้ช่วยอยู่มื้อนึง
โอ้ช่วยเจ้าหั่นบ่
นี่ช่วยเขา
เบิดแล้วเบิดแล้วข้าวน่ะ
บ่ได้เนาะเนาะบ่ได้
ทางไหนเพิ่นช่วยน่ะจักบ่ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยจักอยู่บ่
จากอยู่เพียงดีคนไทยช่วย
อ้าวฝากขอบคุณเพิ่นแหน่
อืม
ขอบคุณนะครับแม่ครับ
อืม ชื่อหยัง บ่จักชื่อ
บ่ทัก
ก็คือ
เอออัน
จักแต่ว่าเมืองไทย
ผู้ผู้ใหญ่ทางไหนทางทางไทยบ่
เมืองไทย
คนไทย
เออขอบคุณเพิ่นขอบคุณทางไทยเพิ่นนะ เออ
ลงคลิปเอาเกินเด้อเด้อบ่ล่ะ
อืม
ลงคลิปแล้วป่ะ
อื
เออ
ม
เขาถามมันมันมาเขาถ่ายคลิปอยู่มันถาม
อันนะเขาถามได้ได
สบายดี บุกซี่คนมา เขาถามอยู่เป็นมือ
โอ
ซี่เถอะเขาถ่ายอยู่
้ โอ
โอ้
แต่บ่ถ่ายเอ๊ะไม่ได้
้
บ้านใดบ้านใด
มันเมามันเคยคลิปไปนั้นมัน
โอ้เขาเห็นคลิป
โอเคเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
จะไปหยังพุ่นน่ะ
มาดินดินกับ เอาไปขี่มุนมาแล้วไปหา พาเพิ่นไปหาสาว
อืมเห็นว่าภาษา
อยู่ไทยเพิ่นภาษาเพิ่นเห็นเห็นเห็นเต้ไปเฒ่าเพิ่นไปเฒ่าเพิ่นเฮือนน่ะ
อื
อยู่หน้าไปเฒ่าเพิ่น
ม แต่ภาษาว่าอยู่ไทย
ไทยเปล่าไปแล้ว
อื
อืม
ม
ให้มันทายไปเด้อว่าทายว่ามันปัญญาเนาะประตุ้ยแรงหุ่นว่าขาแข็งมันใหญ่เนาะตุ้ยฮะปัญญาอยู่
มันยังมันยังตุ้ยหาไง
อืม
ผู้ชายนะ
มักเสียมุนมักเสียมุนเพิ่นนะตุ้ยอะ
เสียมนต์
เอ
ยาละ
อ
ทาย แม่แม่แม่นำบ่ได้ทายเพิ่น
ยังบ่ได้ไป
เออ แล้วก็เปิดใจได้ไปทางเปิดใจ
โอ้
บ่มักบ่ซะ
บ่ไทย
แต่บ่มักบ่
แม่ได้ของอยู่มั้งแม่ได้ของ
เออ
แม่แม่ก็บ่แม่เนาะพี่น้องเนาะเออ
แม่ใช้แม่เจ้าก็อยู่เฮือนพี่
แม่แม่เสียวถือ เสียกับลูกชายเพิ่นเด้
โอ้ไปเที่ยวกับลูกชายเพิ่น
เออไปเชียร์กับลูกชายเพิ่น
อืม
โอ
แล้วเพิ่น้เพิ่นเป็นแม่ป่ะ
อืม
อืม
จังซั่นเนาะ
เจ๊กล้องเนาะ
แจ้งบ่
เออเห็น สายเห็นบ่พลังเห็นบ่นะเปิดใจพลังเพิ่นเก่งบ่พลังเนาะ
ฮะเปิดใจให้ฝรั่งบ่ มักบ่ซะฝรั่งเปิดใจเด้
งามเนาะสาว
อืม
เจ้าฮู้บ่ว่าคันคำกล้องไว้นี่นั่น ทั่วโลกเลยเจ้า
เออเห็นบ่
เห็นเบิดทั่วโลกแล้วนี่
เออเจ้าก็เออเจ้าก็เว้าม่วนๆเว้าคักๆ
เออเว้าม่วนเด้อ
ทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เออเว้าม่วนเว้าม่วน
ไทยฝั่งลาวเนี่ยประเทศนอกเด้อเด้อ
เออ
อืม
ลบคิว บังเกิดแน่ป่ะ
อืม
อืม
ชื่อช่องชื่อช่องจังได
ช่องอยู่ที่ไหนเด้อ
ฮะ
ช่องบ่
ช่องไง
ต้องตัวเกิดแน่ป่ะ
ว่าได้จะเกิดชื่อนี้บ่
ฮะ
ต้องมีนามสกุลแล้ว
ทำสกุลบ่ เกิดแก้มาก่อน
บ่แล้วนี่ชื่อช่องเจ้านี่ชื่อช่องใดก็
นะสกุล ช่อง
คือบังเกิดหยังบังเกิด Channel
เจ้าก็ถามว่า
บุญ
บ่
ศรีราชติ
เกิดหยังเจ้า
ฮะ
ถามว่าศรีราช
ว่าบุญเกิด Channel
เออ
อืมก็พักเลย
ทำเก็บบังเกิดที่เดียวเด้อ
อืม
ทักทายสบายดีอีกทีคนได้ป่ะ
อืม
อืม
นี่ก็ผ่านไปเด้อถ่ายคลิปเมื่อกี้กับผ่านไปแล้วมาได้เพียงไหม
อืม
ผ่านไปแล้วป่ะเป็นคลิปเลยบอกไว้กันถ่ายกันบอกไว้ก็บางทีจานมันทุกทุกคลิปแล้วบอกไว้เด้อ
อืม
ถ่ายกันบอกไว้กันถ่ายกันบอกไว้
เออฝากคนติดตามเจ้านี่
อ๋อ
ติดตามเด้อเออ
เออ
ซีเป็นไทยอยู่หลายหลายคนนะ
เออก็บอกบอกบ่บอยกับบ่สิจันติดตามเจ้าบัด
เออ
ติดตามใครเด้อมาติดตามเด้อ
เออ
ซีคนเด้อ
เออก็บ่บ่บ่
มาไว้เพิ่นนะ
ติด
ไว้
ถ่ายหลายคนนะไอ้ถ่าย
แน่ก็ฝากที่คนถ่ายเจ้าแล้วก็ฝากให้เพิ่นติดตามเจ้า
อืม
ติดตามแน่ป่ะ
อืม
มันคือห่วงแล้ว
อืม
อืม
บอกที่ว่าบัดเจ้าตั้งช่องแล้วเจ้าสิไปถ่ายแบบใดก็บอกเพิ่น
อืมเจ้าจะถ่ายแบบใดเฮ็ดเฮ็ดจะเฮ็ดหยังจะถ่ายคลิปเจ้าจะลงคลิปน่ะ
อืม เออเจ้าสิลงเจ้า
ไป
เจ้าจะ
สิไป
สีเงินเนาะโอ้โหสีเงินเนาะ
ถ่ายแบบใด เสียเงินแต่ว่าเจ้าเฮ็ดตั้งช่องเนี่ยเจ้าสิถ่ายเฮ็ดหยังแต่ละมื้อลงคลิปให้
สิพันมา
เจ้าสิไปถ่ายไส
เพิ่นเบิ่งบัดนี้
ถ่ายสรุปถ่ายงวดคุยไปแล้วจะมิ้วไปแล้ว
โอ
เออ้
อันนั้นก็คือว่าวิถีชีวิตธรรมชาติ
เออ ชีวิต ตามสัตว์
เออชีวิตประจำ
อืม
สัตว์นะ
วัน
จำมัน
อืม
มันน่าจะเต็มมาถ่าย
อืม
อืม
เจ้าเห็นหรือเปล่าเออถ่ายถึงหน้า
เฮ็ด
ลงมาเออ
นี่น่าเปรี้ยวทำไมบาดมือน่ะน่าเปรี้ยวนะหนาวแล้ว
เอ้าผมมีไปที่ไหน
มันจะพอกับแม่ก็อยู่หน้าเนี่ย มันนอนเพื่อนผมเองนอนเพื่อน
อืม
เจ้า
ตัวนนั้นนะผู้เดียว
ใช่สิ ตัวเดียวมันนะ
บ่ได้ไปหาก้านหนูก้านในบ่
ตอนน่ะ
กาดเดียวมา กินแก้เขียดไปทำไมมันนี่แก้เขียดมือบานมือซื่นนะ
อ๋อ
แก้เขียด
เชื่อบ่
หาก้านเองนะแก้เขียดนะ
อ๋อ
กินน้อยนี่นะ
การมาขายเด้อบัดนี้
มาขาย
มาขายข้อยนำ
บ่อยากได้เงินบ่ติ
เขียดน้อยบ่
กินน้อยกระป๋อม กล้าดูกระป๋อมเคยกินกระป๋อม
บ่เคยกินแล้วมันบ่ได้ไปหาเนาะ สิได้นอนนาคือเจ้า
เอามาฝากกันกูวะ
ก็ฝากแล้วน้องเอ้ย มาเกิดคนคนจนได้เนี่ยเด้อ คุณพ่อมารวยป่ะน้องเอ้ย
จนนี่กระเป๋าเงินบักใหญ่นี่นะ
บ่มีบ่มีเงินบ่มีเงินตะกี้
นี่นะบ้า
บ่มีเงิน
บ่เชื่อดอก
บ่มีเงินเลย บ่มีเงิน
มีเงินมันยังชื่อบักตอกบักแตงเนี่ยบักมาบักละลายเนี่ยบักเชอรี่ก็ชื่อ
เงินบ่มี เฮ้ย เงินรับจากพันก็บ่ได้
จ้าพันเซบักชีก็ถุงละสิบบักแตงก็ชีพก็ซาวปิ้งไก่อีกเด้หั่น
อยู่ไปสิ ไก่หาพันเงินเพิ่นเนี่ยเงินไหน
เว้าได้ เว้า เว้าได้ว่าเจ้าของเป็นคนจน
อืม เอายังมาละมา มาสูตรว่าตัวเองเป็นคนจนบาด
อืม มาพิสูจน์ว่าเจ้าของเป็นคนจนบ่
เขาซอยบ่เนี่ยนี่ผมไม่ช่วย
นาเจ้าก็มี
อืม
นาเจ้ามีบ่
มี
เฮือนมีบ่
ฮ่า
มีขึ้นอีกห้างพี่น้องเอ้ยไอ้ห้างบ่พี่น้องเอ้ยมันคู่บ่ได้
ห่างแล้วตัวไปอยู่นะผู้
คู่บ่ได้เฮือนน่ะซื่อๆเลยเพิ่นบ่
ก่อบ่เฮือนน่ะ
อันนี้ก็กี้ก่อนเลยกี้พูดได้เอ้ยก่อนเลยกี้นะ
เนาะ อืม
ซอยนะบุญเกินนะ บอกติดตามช่องมือ
อืม
บอกไปพ่อเพิ่นเพิ่นเพิ่นเนอะไปเขาติดตามเพิ่นเนอะเจ้าเนาะเพิ่นเนอะ
หืม อันนี้
นี่ลุงใหญ่เนาะเนาะลุงใหญ่เออ
เออเออลุงใหญ่
ฝากฝากไปฝากฝากไป
อืม
ฝากให้ลุงใหญ่เด้อ
เออ
เอฟ ซี ทุกคนเนี่ย เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวเด้อ
เออ
ประเทศนอกเลยป่ะ
โดย
อืมอเมริกา
เออ
ญี่ปุ่น อิสลาม
เออ
ฝ่ายติดตามเพิ่นแน่ป่ะยังมีเพิ่นเพิ่นขึ้น ลุงเฮืองเนี่ย
แม่นแม่น
อืมลุงเฮืองเด้อป่ะ
โดย
เจ้า
ให้ร่ำให้รวยเด้อลุงใหญ่เด้อให้ร่ำให้รวย
โดยโดยโดยขอบใจขอบใจ
เออ เออร่ำรวย
เออ อย่าลืมบ่สีแล้วเราตั้งช่องให้เจ้า
แล้วบ่สีเด้อเห็นไหมเห็นไหม บ่สีเด้อให้ร่ำให้รวยป่ะ
อ่าเรียบร้อยนี่
เฮ้ย
โอ้เรียบร้อยบาดพี่น้องเอ้ย
ให้เพิ่นเบิ่งนี่ ชื่อ
ใจสิช่องให้มันเบิ่งมีคนติดตามทุกคนละลองดู
เฮ้ยเฮ้ย
เจ้าเป็นหนังสืออยู่บ่เจ้าฮะบ่เกิด
เป็นก็เป็น หนึ่งเลยเนี่ย อ่านให้มองอ่าน
อ่านบ่ออก เอฟ ซี มาบัดเพิ่นแชตมาเจ้าสิเฮ็ดได้บัดนี้
เอฟซีคอมเมนต์เด้อ
นะก็ได้สิบ่สิ ก็ได้เลย
เอาบ่เป็นหนังสือก็นี่โทรศัพท์เป็นบาด
อืม
เออ
ช่องแรกน่ะชื่อช่องก็อยู่เทิง
ช่องเจ้าได้อันนั้นน่ะ
เออช่องนี้
อืม เดี๋ยวเอาให้ เอฟ ซี บาสีฟองเบิ่งก็แล้วช่องอยู่เด้อช่องนี่น่ะ
อ่ะ อืมให้เบิ่งไหม
จะปิ้นนี่แหละปิ้นให้เพิ่นเบิ่ง
ปิดเพิ่นเบิ่งไหมอืม
ช่องเจ้า
ฝากฝากฝากเพิ่น
เออ ฝากเด้อ
ยังยังศูนย์ศูนย์คน
อืมฝากติดตามหน่อยนะ
รูปยังคือคนหล่อแท้รูปน่ะ
อืม
รูปเจ้าบ่น่ะ
เฮ้ยกดเลย ตามกดไปได้ไหมครับ
ฮะ
ถามจะเลยกดไปเลย กดกลางบ่
อืม
โอ้ติดตามให้เพิ่นเด้อบัด เดี๋ยวเดี๋ยวสิติดตามให้นี่
ที่ตามใจเราแบบเด้อ
เออก็ติดตามให้เลย
บ่าวบุญเกิดแต่ก็ยังว่างแล้วก็ channel
นี่ข้อยสิติดตามให้เจ้าเลยนี่
อ่าจบคลิปจบคลิปมันโดนเลย
เออ
อ่าจบคลิป
ทักทายสบายดีเด้อบางไทยฝั่งลาวเด้อ
อืม ขอบคุณขอบใจเพิ่นที่เข้า
ทักทาย
บ่ขอบใจได้
มาเบิ่ง
สบายดีทักทายสบายดีเด้ก็สิจบเลย
ขอบใจได้เขา
อืมจบคลิป
ทักทายสบายดีเด้อ
จบคลิปจบคลิป
จะคิดบ่
อืม
จบคลิปแล้วนะจบเลยเจ้าน่ะ จบอยู่หั่นนั่นแหล้ว
ดูเฮ้ย
บ่
ว่าก็เว้าแล้วขอบมุกกับใจเพิ่นที่เขาเบิ่งมาชม
มาขอบใจเด้อ
ขอ
มาแล้วเออ
มาชมเด้อปัญญาใจดีเอ้ย
จบคลิป
เออ
มาชมแหน่บ่เกินหัวมา
เออขอจบคลิป
ทักทายสบายดี
อืม
ทักทายสบายดีก็มาใหม่เลย
เออมาเลยบ่
จบคลิปจบคลิป
จบคลิปเด้อ
ทักทายสบายดี
หัวเอ้ย
ทักทายสบายดีมาใหม่เลยน่ะนะ
นี่ เออ
มาใหม่บ่
อืม
มาใหม่เลยนะ
ขอบมุกกับใจเพิ่น
มาใหม่ดิ
เออ
แหละที่เขา
มาขอบใจเด้อปัญญา
เออจบ
เออ
ใจดีเด้อจะ
คลิป
มาเบิ่งชมเด้อ
เอ
เออ
อสำหรับคลิปนี้ก็บ่
มาแล้วช่องเจ้าก็จะเจ้าต้องเฮ็ดแบบนี้ได้บัดนี้
อืม
เออ
ต่อไป
บ่มันเกิดก็
ขอจบคลิป
พอจบแล้วก็คลิปคลิปได้
อืม
สบายดี
อืม
เป็นบ่
กินเนาะ
เวลาเจ้าเข้า
เจ้าโอเคพ่อพี่น้องเนาะ เราก็ได้ถ่ายและโอ้ลมกับอ่าบ่าวเกิดเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย
เจ้าเป็นเจ้าเป็น YouTube ไปแล้วบัด
ก็เพิ่นก็เป็นหมู่เพื่อนเนาะ
ฮะ
ดินทายพอสิพ้องทายกับทายดินทายหัวทายหยอกหมู่เพื่อนซื่อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าบ่าวเกิด
เจ้าหากมา
เพิ่นก็ได้ตั้งช่องเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าถ้าเพิ่นเว้าผิดประการใดหรือว่าทางบ่าวสิพ้องบ่ผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเอฟ
ถ่ายถ่ายเจ้าถ่ายวิดีโอเจ้าเจ้าจะ
ซี พ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
มือใหม่แล้วเจ้า
ที่ว่าเข้ามาเบิ่งมาชม
สอนอีก
บ่าวสิพ้องถ่ายไปนี่ก็ถ่ายดินถ่ายหัวเนาะถ่ายหยอกหมู่ซื่อดอกพ่อพี่น้องเอ้ย
อันนี้ใส่ว่าบ่มีวิดีโอเจ้า เจ้าถ่ายโฮเมียนโฮเมียนก็เด้อ
อ่าเพราะว่ามีคลิป
มาแล้วแหละ
ลงแน่เนาะอ่า
มื้อใดที่ค่อยว่างเลยสิออกไป
สำหรับคลิปนี้บ่าวสิพ้องก็สิขอลาเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
สอนอีก สอนให้เจ้าลงคลิป
ขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งมาชมแหละ
ได้แล้วมื้อใด
สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายด
มาสอนมันถึงได้
ีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อพี่น้องเนาะฝั่งไทยทักทายสบายดีตอนเช้าๆพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เป็นมือถูกยัก